วิธีการใช้งานเครื่องสีข้าวไทยท็อป คำเตือน โปรดเดินสายไฟตามคู่มือให้เรียบร้อยก่อนใช้งาน และเช็คกระแสไฟที่หน้าจอดิจิตอลขณะเปิดและเดินเครื่อง ต้องมีกระแสไฟไม่ต่ำกว่า 220 โวลต์ หากกระแสไฟมาต่ำกว่าและฝืนใช้งาน จะส่งผลให้มอเตอร์ไหม้ได้ และไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน ยกเบรกเกอร์ขึ้น สับคันโยกไปทางระบบสีข้าว โดยยึดปลายคันโยกเป็นหลัก ตรวจสอบแผ่นเหล็กปล่อยข้าวเปลือกให้อยู่ในตำแหน่งปิดสนิท เทข้าวเปลือกลงถัง เปิดแผ่นเหล็กปล่อยข้าวเปลือกอย่างช้าๆ โดยเปิดประมาณครึ่งแผ่นนะครับ ปรับระดับการขัดเมล็ดข้าว โดยเริ่มหมุนปรับจากเบอร์ 1 ทิ้งช่วง 5 วินาที และค่อยปรับที่เบอร์อื่น จนได้สีของเมล็ดข้าวเป็นที่พอใจ ทางร้านแนะนำปรับที่เบอร์ 3-5 ครับ ในช่วง 5-10 วินาทีแรก จะมีข้าวเปลือกปนลงมากับข้าวด้วย ไม่ต้องกังวลใจครับ โปรดระวังรำเต็มถุง และเกิดปัญหารำถูกตีกลับเข้าห้องเครื่องทำให้มอเตอร์หยุดทำงาน และมอเตอร์อาจไหม้ได้ หลังจากสีข้าวเสร็จแล้ว ควรทำความสะอาดเครื่อง หมุนตัวปรับข้าวกลับมาที่เบอร์ 0 ดึงปุ่มทำความสะอาดข้าวค้างไว้ ขณะที่เครื่องทำงานอยู่ ข้าวที่ติดอยู่ในห้องเครื่องจะถูกทำความสะอาดออกมา สับคันโยกปิดเครื่องมาตรงกลาง เป็นการหยุดเครื่อง และกดเบรกเกอร์ลงด้วยนะครับ วิธีใช้ระบบโม่และบด สับคันโยกไปทางระบบบด โดยยึดที่ปลายคันโยกเป็นหลัก เทวัตถุดิบลงไปในกรวยบด ดึงแผ่นเหล็กปล่อยวัตถุดิบอย่างช้าๆ หลังจากบดเสร็จ สับคันโยกมาตรงกลางเป็นการหยุดเครื่อง และกดเบรกเกอร์ลงด้วยนะครับ เป็นการปิดเครื่องครับ เครื่องสีข้าวไทยท็อป ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน หากมีปัญหาหรือติดปัญหาการใช้งาน ติดต่อเราได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งโกรธเราเลยครับ